แม่ช่วงนี้ยุงเยอะมาก คนแถวบ้านก็เป็นไข้เลือดออก กลัวยุงมากัดลูกจนกลายเป็นไข้เลือดออกลูก3 เดือนเอง มีวิธีแนะนำป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูกไหมคะแม่ เอามีสิคะแม่คะวันนี้ไปใช้คินดี้โลชั่นกันยุงกลิ่นลาเวนเดอร์สามารถใช้ได้กับลูกน้อยตั้งแต่ทารกแรกเกิดนะคะ เป็นเนื้อโลชั่นนะคะ บีบแล้วก็ทานะคะ ไปที่ผิวลูกนะคะลำตัวลูกนะคะ ขึ้นหน้าลูกจะช่วยปกป้องนะคะไม่ให้ยุงกัดลูกใช้ได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดลูกบ้านไหนโตมาหน่อยที่อายุ1 ปีขึ้นไปสามารถใช้เป็นคินดี้สเปรย์กันยุงนะคะกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ฉีดพ่นได้นะคะที่ตัวน้องหรือว่าเสื้อผ้าที่น้องสวมใส่ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูก ก็ใช้งานสะดวกด้วยแผ่นติดกันยุงนะคะ ของคินดี้ก็สามารถที่จะแกะแล้วก็แปะไปที่เสื้อลูกได้ของซิปล็อกอย่างดีแล้วคือลายตะมุตะมินะคะ ราคาดีแล้วคือปริมาณเยอะมากปลอดภัยและยุงได้จริงคุณคะ ก็แปะไปเลยค่ะ กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นของน้ำมันตะไคร้หอม โอ้โห หอมฟุ้งนะคะ กันยุงได้จริงสะดวกขั้นสุดค่ะคุณขานะคะ เครื่องไล่ยุงไฟฟ้านะคะ พร้อมกับน้ำยากลิ่นตะไคร้นะคะ ไล่ยุงได้ดีมากแม่ เอาซิเจ้ายุงลายจะกัดลูกฉันแล้วข้ามหน้าฉันไปก่อนเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์กันยุงนะคะ ในใจของแม่โบนะคะ ก็จะมีแต่คินดี้คินใจกดได้เลยที่ตะกร้าค่ะแม่